รอคอยมาเป็นปีนะครับรถครอบครัว 7 ที่นั่งราคา 339,000 เท่านั้น น่าชื่นชมมากๆเลยนะ และที่สำคัญไมล์แค่120,000เท่านั้นเองพี่ รถเป็นปี 16 นะครับ ใช้มา 10 ปี แต่ว่าเลขไมล์ยังไม่เยอะเลยเจ้าของเก่าทนุถนอมมากๆ ไฟตัดหมอกไฟ LED โปรเจคเตอร์มีให้ครบหมดแล้วนะครับล้อแม็ก 16 นิ้วนะพี่ อันนี้สภาพแรกเข้านะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ เข้ามาปุ๊บผมจับรีวิวเลยนะพี่นะ รถไม่เคยชนหนักนะครับ สภาพเกรด A เลยนะครับ เบาะไม่ฟกไม่ช้ำเลยนะครับ ใครสนใจดูให้จบนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่มารีวิวเหมือนพี่มาชมรถเองที่เพชรยนต์เลยนะครับ7ที่นั่งนะครับ ใครหาอยู่นะครับ Honda BRV นะ นานๆจะเข้ามาทีมีแค่1คันเท่านั้น รายละเอียดตัวคลิปเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพารีวิวเองชมให้จบนะ สวัสดีครับพี่ๆทุกๆคนแล้วก็ FC ทุกๆท่านพบกันใหม่อีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ข่าวตีที่ปรึกษาด้านการขายของเพชรยนต์นะ วันนี้เรายืนอยู่ที่เพชรยนต์สาขาใหม่ของเรา สาขาสุวินทวงศ์46 นะ มีรถให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ Toyota และ Honda นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่ามีให้รถให้เลือกทุกรุ่นเลยจริงๆนะพี่สนใจราคาไหนสีไหนนะครับ เรามีหมดเลยเนี่ย สีแดงก็มีแล้ว แต่วันนี้เราอยากดู Honda BRV ที่ราคา 339,000 เป็นรถครอบครัวที่แบบคุ้มค่ามากเลยอะพี่ คือเรียกได้ว่าถูกกว่า Vios อีกเนาะพี่นะ เป็นรถปี 2016 นะครับ เป็นตัวท็อปด้วยนะ ออกป้ายแดง 800,000 กว่านะครับ แต่ว่าราคาวันนี้ลดลงไป 70% แน่แต่ผมขอแจ้งพี่ไว้ก่อนนะพี่ว่าคันนี้มันเป็นสภาพแรกเข้านะ ถ้ามันปรับใหม่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราขัดสีขัดแม็กอะไรเรียบร้อย อันนี้คือผมอยากให้พี่ดูแบบดิบๆเลย ต้นน้ำเลยว่ารถที่เพชรยนต์น่ะ มันคัดเกรด A รถเกรด A มันเป็นยังไงนะครับ ผมไม่อายเลย ที่จะชี้ข้อบกพร่องให้พี่ดูนะครับนะ ใครดูมาถึงจุดนี้แล้วฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะพี่นะ คือจริงๆผมก็พบจุดบกพร่องอันแรกแล้วล่ะตรงนี้นะครับกันชนมันแบบแนบไม่ชิดติดสนิทนะ แต่เดี๋ยวเราไปจัดการให้นะครับ แต่ว่ารับประกันไม่มีชนหนักแน่นอนนะเพชรยนต์เราเปิดมาแล้ว 26 ปีนะครับ เราไม่ทำให้ชื่อเสียงเราเสื่อมเสียหรอกนะครับนะ เดือนหนึ่งเราขายได้เกือบ200 คันแน่พี่เนาะเป็นเต็นท์หนึ่งแบบท็อปเลยนะครับนะ มีไม่กี่สิบเต็นท์ในประเทศไทยที่ขายได้จำนวนเท่านี้นะ เอาล่ะใครสนใจนะครับนะ กดทักมาเลยนะครับ Line ID ผม JAME 432 อยากเห็นส่วนไหนเพิ่มเติมหรือว่าปรึกษาเงื่อนไขไฟแนนซ์นะพี่ แต่ว่าคันนี้ผมแนะนำสดดีกว่า เพราะว่ามันปีลึกแล้ว ถ้าปีลึกแล้วการจัดไฟแนนซ์มันจะแพงนะครับนะ แนะนำให้ซื้อสดนะครับ ดอกจะแพงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถปีใหม่ๆนะครับ แบบพวกปี 20 ปี 19 ดอกเบี้ยเต็นท์เราดีที่สุดเลยนะ 1.29% เท่านั้นนะครับนะไปถามเต็นท์อื่นได้เลยนะครับ ว่าได้ดอกเบี้ย 1.29% ไหมเนาะ ซื้อรถทั้งที่แล้วนะครับนะซื้อกับคนที่เชื่อใจได้ดีกว่านะผมข่าวตีเดี๋ยวสอนพี่เองพี่คนไหนดูรถไม่เป็นเพราะผมก็เข้าใจนะครับ มีพี่ผู้หญิงบางคนนะครับกดมาดูช่องผมนะครับแล้วยังไม่มั่นใจในรถมือสองแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสอนดูเอาล่ะเรามาเข้ารายละเอียดตัวรถเลยดีกว่านะครับตัวรถนะครับ กระจังหน้าเขาได้เป็นแบบ Beehive แล้วเร็วนะแบบเป็นแบบรังผึ้งนะพี่เนาะแล้วก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับไฟ Full LED แบบโปรเจคเตอร์เลยนะ สวยงามมากๆเลยนะแต่ว่าตรงนี้มันมีความหมองความเหลืองแต่เดี๋ยวเราไปขัดให้นะครับ เหลี่ยมสันนะครับยังคมอยู่เลยนะเหลี่ยมสันตรงกระโปรงรถนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับนะสี body รถเป็นสีดำนะครับดำแบบนี้เลยสวยมากๆดูแลง่ายด้วยนะพี่ ล้อแม็กนะครับได้เป็นสี two-tone ปัดเงาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ รถปี16นะครับแต่ว่าเจ้าของเก่าใจดีมากเลยให้ยางปี23มา ของ Bridgestone ด้วยนะพี่มีดิสเบรกอะไรครบหมดแล้วนะครับ ซุ้มล้อนะครับแต่เข็บเม็ดอาร์คอะไรแนบชิดติดสนิทกันเลยนะพี่รถมาสวยๆแบบนี้เลยนะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะ ภาษีนะครับต่อให้ถึงเดือนกรกฎาคมเลยนะพี่ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับข้างบนมีแร็คขนของแล้วให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะเราเปิดมาดูข้างในกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะความเดิม กระจก Honda เซีลจากโรงงาน Honda เลยนะครับไม่มีแตกไม่มีราวนะครับมีแต่คราบฝุ่นนะครับ กระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะ ด้วยราคารถแค่ 339,000 พี่ทำไมยังไม่ซื้ออีกอ่ะใครสนใจโทรมาเลย 0624155558 ไม่อยู่นานชัวร์นะพี่รถ7ที่นั่งนะครับนะ พับเบาะได้ด้วยนะครับนะเบาะแถวที่2แถวที่3จะพับได้นะครับนะผมพับให้ดูแล้วนะครับอเนกประสงค์มากๆนะสำหรับใครทำมาค้าขายหรือว่ามีลูกมีครอบครัวทำงานแบบซื้อของต้องขนของเยอะๆผมแนะนำคันนี้เลยนะพี่นะ สวยงามมากๆเลยนะครับนะสภาพแรกเข้าเลยนะพี่เนาะ แต่เดี๋ยวพวกกระบอกโช้คมันเริ่มหลวมแล้วเดี๋ยวผมไปจัดการให้ นะเมื่อกี้ผมตัวสูงมากหัวผมชนตรงนี้เลย นะครับน็อตทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับกระบอกโช้คสบายใจได้เลยนะครับจุดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับนะเป็นซีลที่หุ่นยนต์นะครับเขาเชื่อมต่อมานะครับจากโรงงานเลยนะพี่อันนี้คือรับประกันเลยนะครับผมเช็คแล้วน็อตไม่เคยขยับเลย กล้องถอยหลังมีให้แล้วเซ็นเซอร์2จุดมีให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานสแตนเล่เลยนะครับใครที่ไม่รู้จักโรงงานสแตนเล่คือมันคือโรงงานผลิตไฟทับทิมให้กับ Honda และ Toyota ป้ายแดงนะครับอันนี้คือผมรู้เลยนะว่าเขานะครับได้สภาพเดิมๆเลยนะแต่ว่ารถเพชรยนต์ไม่ต้องห่วงเราได้ ให้รถสภาพเดิมๆเกรด A ไว้อยู่แล้วนะครับพี่เนาะ ไม่มีย้อมแมวเนาะพี่เนาะเพราะว่าเราเปิดมา26ปีแล้วเราไม่ทำให้ชื่อเสียงเราเสื่อมเสียหรอกนะ ถ้าไม่ดีจริงผมไม่ขายหรอกนะพี่เนาะเพราะว่า เต็นท์รถนะครับที่ขายแต่ของไม่ดีมันก็จะเปิดไม่นานนะเน้น volume ดีกว่านะพี่ขายได้เยอะๆดีกว่าเน้นความเชื่อใจนะ ซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับกำเงิน 3-4 แสนมาซื้อกับผมผมก็อยาก ให้พี่ได้รถดีๆอ่ะนะให้ได้รถดีๆไม่ใช่แบบรถกอไม้อะไรประมาณนี้รถดีๆใช้ได้ยาวๆนะครับนะ อันนี้คือรถดีมากเลยนะพี่ไมล์ 120,000นะครับผมไม่ได้บอกดีแค่ภายนอกนะ ผมมีหลักฐานยืนยันให้ด้วยนะครับว่ารถเกรด A นะแจ้งเพชรยนต์นะครับเราแจ้งตรวจ274จุดนะครับจากบริษัท มาตรฐานสากลเลยนะครับชื่อว่าชิคนะครับ274รายการมีอะไรบ้าง ระบบขับเลี้ยวนะครับระบบโครงสร้างพื้นฐานแชสซีระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์นะครับแล้วก็ออกใบ cer ให้ด้วยนะว่ารถของเรานะครับเป็นรถเกรด A นะครับนะได้5ดาวเลยนะครับพี่แบงค์ทั่วประเทศไทยรองรับเลยนะพี่ไม่เชื่อ พี่ไปดูผลตรวจได้เลยผลตรวจรถนะครับตรงนี้นะครับ มีรอยนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้าไปขัดสีพ่นสีใหม่มันก็จะเหมือนเดิมนะตรงนี้มันเริ่มด่างๆแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับพี่เนาะกระจก Honda เดิมๆเลยนะครับ ใครสนใจอ่ะรีบตัดสินใจเลย 062-415-5558 นะครับเป็นเบอร์ตรงของผมเองนะครับไม่ได้ผ่านใครเดี๋ยวผมดูแลพี่เหมือน ดูแลครอบครัวเลยนะพี่นะ มาพูดคุยกันได้นะครับไม่คิดสตางค์สักบาทนะครับให้คำปรึกษาได้นะ ว่ารถไหนเหมาะกับพี่นะครับด้วย ราคาเท่าไหร่นะพี่นะผม friendly นะพี่ อย่าคิดเยอะเลยนะพี่ๆคนไหนอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเป็นห่วงนะ เรามีไฟแนนซ์จัดให้ถึงที่บ้านเลยนะพี่นะ ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะไม่ว่าจะอยู่ขอนแก่นนะครับอยู่สุราษฎร์ นะไม่ต้องเป็นห่วงอยู่หาดใหญ่นะช่วงนี้เรามีโปรคนหาดใหญ่เนี่ยนะส่งรถสไลด์ฟรีนะพี่ ที่ไม่ต้องมารับรถนะครับเรามีค่าส่งให้ฟรีเลย10,000 บาทเลยนะหรือจะไม่เอาส่งก็ได้เอาเป็นส่วนลดก็ได้นะครับแต่ว่าต้องมีหลักฐานนะพี่ ว่าพี่เป็นคนหาดใหญ่แล้วก็ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมเนาะครับนะ คันนี้นะครับราคา 339,000 นะไม่รู้ว่าจะคุ้มยังไงแล้วสำหรับพี่ๆคนไหนคิดว่าราคาแพงไปนะ พี่อยากได้ราคาถูกพี่ไปซื้อที่อื่นเถอะแบบซื้อที่ Facebook ไป search อะไรก็ได้อะพี่ไปซื้อมาแต่ว่าพี่ก็ต้องเข้าใจนะ ว่าจะไม่มีใครรับประกันรถให้พี่นะครับหรือว่ามีบริการหลังการขายถ้ารถมันเป็นอะไรขึ้นมานะครับผมมีเรื่องจะเล่านะครับผมมีอาคนนึงอ่ะอยากจะขายรถเป็น Honda Freed หรืออะไรนี้แหละ แล้วเขาขายไปแบบในราคา 200,000 ใช่ปะไมล์ไม่เยอะ ปี 16-17 นะครับนะไมล์ 200,000 นะครับคนที่ได้ไปโคตรดีใจรู้ป่ะพี่ซื้อกับญาติผมเฮ้ยได้รถบ้านไป Honda Freed ราคา 2-3 แสนไม่แพงแต่สรุปอะไรเกิดขึ้นรู้ป่ะพี่ขับไปไม่ถึงเดือนพี่ต้องซ่อมเกียร์ระบบเกียร์พัง ต้องเสียตังค์แบบเป็นแสนเลยอะพี่นะเขาโทรมาบ่นกับอาผมเลยนะ พี่ลองคิดดูดิไปซื้อรถบ้านแบบมั่วซั่วโดนแบบนั้นนะโดนค่าซ่อมเป็นแสนแบบ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะพี่ยอมจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่านะพี่แล้วมาซื้อกับที่ที่มันควรจะซื้อกับที่ที่แบบ เรามีมาตรฐานนะพี่เนาะมีมาตรฐานมีเซลล์มากกว่า 50 คน มีช่าง 20-30 คนนะพี่เนาะเราดูให้แล้วก็มีไทยพลัสด้วยเพชรยนต์ไทยพลัสนะตรวจช่วงล่างให้นะครับ ก่อนออกนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ มาตรฐานไทยพลัสเลยช่างโดน train มาด้วยเนาะ นะครับนะน็อตนะครับเดิมๆไม่มีขันไขขยับใดๆทั้งสิ้นแผ่นเพจนะครับ ไม่มีกัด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 แก่งัดแงะนะครับนะ จุดเม็ดอาร์คนะครับนะ เดี๋ยวเช็คให้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือแสดงให้เห็นเลยว่ารถเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คกลมคมชัดนะครับ จุดรอยเชื่อมต่างๆนะครับ ของหุ่นยนต์จากโรงงานบ่งบอกได้นะครับนะ รถทุกรถนะครับ มันมี story ของมันนะพี่ มันบอก story ของมันได้นะครับ และรถคันนี้ผมว่ามันเป็นผมสันนิษฐานนะ เล่มทะเบียนรถยังไม่มา มันกำลังจะโอนมานะครับ ว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ นะ มือเดียวอยู่แล้วล่ะนะ พี่เป็นคนมือสองแต่ว่าน่าเป็นรถบ้านปกติส่วนใหญ่ BRV เป็นรถบ้าน ใช้งานครบเลยนะพี่ไม่ได้แบบเป็นรถหน่วยงานอ่ะ มันจะดูเหมือนใช้งานแค่ตรงเดียวตรงนี้ แต่ว่าผมว่าใช้งานครบเลยเนาะ แต่ว่าด้วยราคา 339,000 ครับ ซื้อได้นะพี่นะ ก็ถึงจุดสุดท้ายของท้ายคลิปนี้แล้วนะ ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวข่าวตีจะเอารถสวยๆ มาให้พี่ชมได้ทุกวันเลยนะครับ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ